สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านวันนี้มาพบกับผมอีกครั้ง วันนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมหลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับผมเป็น รุ่นนี้เป็นของ ป๋องสุพรรณเป็นคนสร้างนะครับ มีราชาพยัคฆ์แล้วก็พยัคฆ์แสนล้านนะครับ เป็นพระที่ จองมานะครับ วันนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ นี่ครับ อยู่ใน ซีลเลยนะฮะยังไม่ได้แกะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับตรงนี้สวยนะครับ พระ หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยเป็นพระที่ เก่งมากๆนะครับและมี ญาณสูงนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ใช้แล้วสบายใจ มีอภินิหารเยอะนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก เพื่อนๆท่านใดมีโอกาสได้ศึกษาและก็สะสมไว้ก็ จะเป็นการดีนะครับ นะฮะ จะมองเห็นไม่ชัดนิดหนึ่งนะติดป้ายนิดหนึ่งครับ มาชมอีกองค์นะครับ เป็นรุ่น ราชาพยัคฆ์นะฮะ องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะ นะครับ ก็ให้ชมกันเป็นสีน้ำเงินชมพูนะครับสวยนะครับเป็นเนื้อนวโลหะ ครับ นะฮะ เป็นเสือคาบดาบนะฮะข้างหลังราชาพยัคฆ์ นะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะฮะ นะครับ น่าศึกษาแล้วก็น่าสะสมมากๆนะครับ พระสร้างพิธีดีมากๆเลย เป็นพระของพี่ป๋องสุพรรณเป็นคนสร้างนะครับ ใครมีโอกาสมี จังหวะดีก็น่าจะ สะสมไว้นะครับศึกษาแล้วก็สะสมไว้ ก็ <coughs> ตอนนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับก็เป็นพระที่ อยู่ในกระแสแล้วก็ น่าจะสะสมเอาไว้เพื่อที่จะเป็น ของตกทอดในรุ่นต่อไป แล้วก็ใช้ได้ในทุก กรณีในทุก ที่ครับเพราะเป็นพระพิธีดี ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ